สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน อี พี ที่ หกสิบเอ็ด นะคะ ใน อี พี นี้เอ็มจะมาชวนคุณผู้ฟังนะคะ คุยกันถึงเรื่อง เราจะ build up creativity ของเราได้อย่างไร หรือว่าการเสริมสร้างนะคะ creativity หรือความคิดสร้างสรรค์ของเรา มีวิธีการทำยังไงได้บ้างนะคะ คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคะว่า เรารู้สึกว่าบางทีความคิดเราตัน คิดไอเดียอะไรใหม่ๆก็ไม่ออก อยากจะออกแคมเปญ อยากจะทำ marketing อยากจะสื่อสารอะไรกับ ผู้ฟังหรือผู้ชมของเรา แล้วมันก็แบบตันคิดไม่ออก บางทีก็แบบรู้สึกขาดแรงบันดาลใจในการจะทำอะไรบางอย่างนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ย เอ็มก็มีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปนะคะ ได้ไปพบปะผู้คน แล้วเรารู้สึกว่าเราได้แรงบันดาลใจอะไรจากผู้คนค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าหลังจาก ที่เรามีโควิดกันมานะคะ เกือบหนึ่งปีเนี่ย ก็ทำให้โอกาสในการที่จะไปเวิร์กช็อป การไปเจอคนใหม่ๆ คนกลุ่มใหม่ที่มีความสนใจเหมือนกับเราเนี่ย มันน้อยลงไปนะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้ก็ขาดแรงบันดาลใจในการที่จะแบบ หาอะไรทำนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าบางทีความคิดมันก็ตัน คิดอะไรก็ไม่ค่อยออกนะคะ พอเราคิดอะไรไม่ออกเนี่ย เราก็มักจะจิตตก เพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้ก็เลยไปหานะคะ ไปอ่าน research มา แล้วก็ไปอ่านในบทความหลายๆอันมานะคะ ว่าเฮ้ยเราจะสามารถที่จะ เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองได้ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ไปอ่านเจอใน ดับเบิลยู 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 ดอท อิง ดอท คอม นั่นเองนะคะ เขาก็บอกว่ามี nine ways to dramatically improve your creativity นะคะ ก็คือ เก้า วิธีที่จะช่วยให้เราแบบ ปรับปรุงความคิดสร้างสรรค์ของเราแบบอย่างมากๆเลยนะคะ นั่นเอง ซึ่งชอบโค้ดหนึ่งอันนึงของเขามากเลยนะคะ เขาบอกว่ายิ่งคุณคิดแบบสร้างสรรค์เท่าไหร่ความคิดของคุณน่ะ ก็จะยิ่งสร้างสรรค์มากขึ้นเท่านั้นนะคะ มันเหมือนว่าการการที่เราได้ออกกำลังกายความคิดของตัวเองนะคะ มันก็เหมือนกับความคิดของเราเนี่ย มันก็คือกล้ามเนื้อดีๆนี่แหละนะคะ ถ้าเรายืดมันออกนะคะ หรือท้าทายมันหรือพุชมันบ้างในบางทีเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยก้าวออกจาก comfort zone อะไรเดิมๆ ทำให้เราไปเจอสิ่งใหม่ๆ ได้ความคิดอะไรใหม่ๆกลับมานั่นเองนะคะทีนี้เขาบอกว่าเราทำอะไรได้บ้างกับความคิดสร้างสรรค์ของเรานะคะ ข้อแรกเขาก็บอกว่าให้เราอะเรียนรู้ผ่าน collaboration นะคะ ความสงสัยใคร่รู้เนี่ย จะนำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ อันนี้ก็เชื่อนะคะ เวลาที่เราเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาเนี่ย เรามักจะตามหาคำตอบ ว่าคำตอบหรือว่า option ที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นไปในทางไหนได้บ้างนะคะ เราจะเริ่มหาทางเลือกให้กับตัวเอง เราจะเริ่มคิดว่า เฮ้ย มันมีความคิดที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ไหม หรือว่ามันมีทางออก หรือมี solution อะไรที่ทำให้ดีกว่านี้ไหม จากสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะคะ พอเราตั้งคำถาม เราก็จะออกเดินทางไปหาคำตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรา เมื่อไหร่นะคะ ที่เรารู้สึกว่า เอ้ย ไม่รู้จะทำอะไรต่อดี ไม่รู้ว่าควรจะทำอะไร รู้สึกตัน รู้สึกแบบ อืม คิดอะไรไม่ออกแล้วนะคะ เขาก็บอกออกไปเรียนรู้ซะ อ่านเยอะๆ อ่านให้มากพอ แล้วก็ไปคุยกับ expert หรือว่าผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะคะ เวลาที่เราอ่านเยอะๆเนี่ย มันเหมือนการที่เรามี input ดีๆเข้าไป แล้วมันก็เหมือนอ่านแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เออ เราได้แรงบันดาลใจจากคนนี้ หรือว่าการที่เราได้ไปคุยกับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้เนี่ยนะคะ บางทีเราจะได้เห็นมุมคิดที่แตกต่าง กระบวนการคิดที่มันแตกต่างจากเรา ทีเนี้ยสมองของเราเนี่ยมันก็จะบอกว่า เฮ้ย อันนี้ดีนะ ความคิดนี้มันโอเคมากเลย ถ้าเราเอามาปรับใช้กับงานของเราเนี่ย มันน่าจะดีไม่น้อยเลย อย่างนี้นะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ย เอ่อ เอ็มก็มีโอกาสได้ไปคุยกับพี่ๆที่ทำงานในต่างสายอาชีพกันนะคะ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนว่า เฮ้ย ปัจจุบันเราทำอะไรนะคะ แล้วก็ อืม เจอปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ แล้วด้วยมุมมองที่เรามาจากอุตสาหกรรมที่ไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็มีมุมมองที่แปลกใหม่ กว่าไอเดียของเรา แล้วเขาก็แนะนำเรา แล้วก็ เหมือนหา connection ว่า เฮ้ย ลองไปคุยกับคนนี้ดูสิ พี่รู้จักคนนี้นะ มันเหมือนเป็นการ connecting the dot ให้กับตัวเองนะคะ พอแบบ เฮ้ย พอเราฟัง เราได้คุยกับคนที่เขามีความเชี่ยวชาญในบางอย่าง ซึ่งเราไม่เชี่ยวชาญอะ มันทำให้เกิด inspiration ขึ้นมาทันทีเลย ก็รู้สึกว่า เฮ้ย มีแรงฮึด แล้วก็อยากจะไปทำอะไรที่ใหม่ๆ ให้กับโปรเจกต์ของเรานะคะ ทีนี้อันที่สองนะคะ เขาก็บอกว่า ลองกลับไปหา อะไรที่เราชอบ เป็น hobby ที่แบบ เราชอบนะคะ บางทีอ่ะเวลาที่เราแบบไอเดียตันมากๆเนี่ย เราก็มักจะแบบพยายามจะเค้นไอเดียต่างๆให้มันออกมา เวลาที่เราพยายามอะไรมากๆเนี่ยนะคะ มันเหมือนสร้างความเครียดให้กับสมองของเรา ถ้าเราได้ผ่อนคลายกับการได้ทำกิจกรรมอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบ เรารักมัน มันก็จะสร้าง creativity ให้เราโดยที่เราตัวเราก็ไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่เราคุยกันในเกือบๆทุก อี พี เลยนะคะ หากิจกรรมที่ชอบแล้วลองทำมานะคะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ แล้วก็ได้ inspiration จากการที่คุณได้ทำในสิ่งที่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีนะคะ การออกกำลังกาย หรือว่าการอ่านหนังสือดีๆสักเล่ม หรือว่าการดูซีรีส์นะคะ บางทีเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการดูซีรีส์เนี่ยมันแบบบางทีมันไร้สาระนะ แต่บางทีเราได้เรียนรู้อะไรจากซีรีส์ที่เราดูนะคะ ถ้าเราดูอย่างคนที่แบบเอ้ยลองมองหาสิ่งใหม่ ถ้าเราดูซีรีส์ในแบบเออเกาหลี เราก็จะได้อีกเห็น culture หนึ่ง เห็นวิธีการคิดในอีกรูปแบบหนึ่งในฝั่งเอเชีย ถ้าเราดูซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ฝรั่งเนี่ย วิธีการคิดของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปนะคะ มันก็เหมือนเราเนี่ยได้ดูเพื่อนนะคะ ในแต่ละมุมโลก โดยที่เราก็แบบอยู่หน้าจอเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าอีกอันนึงซึ่งเอ็มว่าน่าสนใจนะคะ ก็คือข้อที่สามของเรานั่นเอง ข้อที่สามเนี่ยเขาก็บอกว่าลองแอบหาแรงบันดาลใจจากอุตสาหกรรมอื่นๆดูซินะคะ บางทีอ่ะเราเนี่ยเวลาเราทำแผน เช่นทำ annual plan medium term plan หรืออะไรต่างๆในการวางแผนหรือหา strategy ในการที่จะแบบ เอ้ย เราจะมาทำธุรกิจของเราเนี่ย เรามักจะทำสิ่งหนึ่งก็คือ competitor analysis นั่นเองนะคะ ก็คือการวิเคราะห์คู่แข่งดูว่าจุดแข็งจุดอ่อนหรือว่าสิ่งที่เขาทำจุดที่ดีกว่าเราจุดที่ด้อยกว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ เรามักจะโฟกัสแค่ตรงนี้ แต่ถ้าเราลองเหลือบมองนะคะ industry อื่นๆ หรือว่าอุตสาหกรรมอื่นๆว่า เฮ้ย อุตสาหกรรมเนี้ยเขาทำอะไร แล้วมันมีจุดดียังไงนะคะ ก็เหมือนเราได้มองข้ามอุตสาหกรรมเดิมๆของเราไป แล้วมันก็เหมือนทำให้เราได้เปิดโลก แล้วก็เปิดมุมคิดที่มันน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อันนี้ก็อาจจะทำให้เราได้พลิกมุมในการคิดว่า จากที่เราจะต้องคิดว่าเราจะต้องแข่งกับคนในอุตสาหกรรมเดียวกันเท่านั้นเนี่ย ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ตอนนี้ใครๆก็สามารถที่จะเป็นคู่แข่งของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการอะไรก็ตามนะคะ ทีนี้เนี่ย พอเราได้ไปเหลือบมองเขา เราก็อาจจะได้ inspiration อะไรใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดเลยว่า เอ้ย เราจะสามารถที่จะมาปรับใช้กับงานของเรา กับโปรเจกต์ของเรา หรือว่ากับธุรกิจของเราก็ได้นะคะ นั่นก็เป็นสาเหตุที่มันเกิด collaboration ในแบรนด์ต่างๆ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้แบบบางทีเราต้องการสร้างความแปลกใหม่ในอุตสาหกรรมของเรา เราก็อาจจะไปแบบหยิบยืมนะคะ ดีไซเนอร์ที่แบบอาจจะเป็นคนละเกรดกันเนอะ หรือว่าอาจจะข้ามสไตล์กันนะคะ อย่าง Jil Sander กับ Uniqlo นะคะ เขาเพิ่งมา cross กัน มันก็เลยทำให้เกิดดีไซน์เท่ๆนะคะ ขึ้นมาในขณะที่แบบมัน affordable ก็คือการแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะจ่ายเงินในราคาที่ถูกลงแต่ได้ของแบรนด์เนมด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่แบบเอ้ยมันสร้างความแปลกใหม่ให้กับอุตสาหกรรมได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เวลาที่แบบคิดไม่ออกพยายามเค้นอะไรแล้วมันไม่ออกจริงๆนะคะ บางทีมันก็อาจจะต้องถึงเวลาที่เราต้องบอกตัวเองว่า unplug ตัวเองก็คือการหยุดพัก พักผ่อน relax บ้างนะคะ บางทีการที่เรา force ตัวเองมากจนเกินไปเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์ซะทุกครั้งนะคะ บางทีการพักผ่อนอย่างง่ายๆอย่างการนอนให้พอเนี่ยนะคะ มันอาจจะสร้างความแตกต่าง ในความคิดของเรา ทำให้ความคิดของเรามีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เพราะว่าบางทีการที่เราคิดไม่ออกอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราแบบ นอนไม่พอ คิดไม่ออกจริงๆ ก็ลองไปงีบดูนะคะ สัก สิบห้า นาที หรือว่านอนไปเลยแบบนอนเต็มๆ เต็มที่ไปเลยนะคะ บางทีอ่ะสมองเราเนี่ยอาจจะได้ความไบรท์กลับมาก็ได้นะคะ หรือว่าคุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคะว่าบางทีเนี่ยเราทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง ที่แบบเพลินๆอย่างเอมอ่ะ เอมก็จะชอบกิจกรรมที่ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะ แบบล้างจาน รดน้ำต้นไม้นะคะ หรือว่าอาบน้ำแบบ showering อยู่นะคะ หลังเลิกงานอย่างเงี้ย บางทีแบบ สิ่งที่เราคิดไม่ออกมาตลอดทั้งวันเนี่ย มันมาปลดล็อกตอนที่เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายๆ อย่างระหว่างการอาบน้ำนะคะ บางทีก็อาบน้ำอยู่ก็แทบจะวิ่งออกมาจดไอเดียตัวเองแทบไม่ทันนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน ลองหากิจกรรมหรือว่าโมเมนต์ที่คุณรู้สึกว่า อืม คุณสามารถปล่อยความคิดให้มัน โฟลว์ ไหลๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ ก็ปล่อยไปแบบความรู้สึกนี้ เออ เราชอบนะคะ บางคนอาจจะชอบนั่งดูคลื่นทะเลนะคะ ดูพระอาทิตย์ตก บางทีการเปลี่ยนบรรยากาศ จากอะไรเดิมๆบ้างเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยได้เกิดความคิดสร้างสรรค์ดีๆขึ้นนะคะ หรือว่าบางอย่างที่เรามักจะเมินแล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เราทำอยู่แล้วอย่างการเดินเนี่ย จริงๆการเดินก็ช่วยให้เราเนี่ย ได้เกิดความคิด สร้างสรรค์ขึ้นนะคะ อย่าง Stanford Research เนี่ยเขาก็บอกว่าการเดินเนี่ยนะคะมันสามารถทำให้เกิด creative thinking ได้ ซึ่งคนดังนะคะในวงการธุรกิจหลายๆคนอย่าง Mark Zuckerberg หรือว่า Jack Dorsey ที่เป็น co-founder ของ Twitter เนี่ยนะคะ เขาก็เลือกที่จะ walking meeting ก็คือการเดินไปประชุมไปนะคะ มันเหมือนทำให้แบบเฮ้ยเรากำหนดทิศทางกำหนด direction แล้วก็สร้าง movement อะไรบางอย่าง ทำให้เราเห็นมุมมองที่มันแตกต่างออกไปนะคะ บางทีการนั่งประชุมอยู่นานๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราแบบตัน คิดไม่ออกนะคะ บางทีการแค่ยืนขึ้นนะคะ แล้วก็ประชุมกัน หรือว่าการเอ๊ะเดินไปคุยไปประชุมไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเนี่ยได้ fresh idea หรือว่า fresh perspective นะคะ ในการคิดของเราก็ได้นะคะ อันนี้ใครที่แบบไม่เคยลองก็ไปลองดูนะคะ เอมเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ เวลาที่แบบได้เดินไปคุยไปประชุมไปกับเจ้านายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าบางทีเนี่ย เออ เราก็กล้าที่จะพูดอะไรมากกว่าการพูดในที่ประชุมนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าสร้างบรรยากาศที่สบายๆ แล้วก็สร้างบรรยากาศที่มีความคุ้นเคยกันมากขึ้นนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยได้เกิดความคิดต่อยอดกันในระหว่างที่เราเดินนะคะ อันเนี้ยหลายออฟฟิศเนี่ยก็อาจจะลองไปเดินกันดูนะคะ เดินไปประชุมไปค่ะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่ ไม่ไม่พร้อมที่จะคิดอะไรใหม่ๆ บางทีเราอาจจะต้องปรับอารมณ์ของตัวเอง เช่นวันนี้กำลังโมโหใครสักคนหนึ่งอยู่ หรือว่ารถติดทำให้คุณอารมณ์ขุ่นมัว บางทีการที่เราลองให้ตัวเองนะคะ ได้ลองปรับอารมณ์ ความรู้สึกของตัวเอง ด้วยการฟังเพลงนะคะ เพลงที่เราชอบ หรือหรือ free writing อย่างที่เราคุยกันหลายๆ อี พี เนี่ย free writing เนี่ยจริงๆช่วยได้มากๆเลยนะคะ มันเหมือนการเขียนระบายอะไรบางอย่าง หรือความคับข้องใจบางอย่างณขณะนั้นออกมานะคะ ซึ่งพอเขียนแล้วเนี่ยบางทีมันก็เหมือนได้ปลดปล่อย อันนี้ก็ต้องลองดูว่าเฮ้ยเราเป็นสายแบบชอบฟังเพลง ฟังเพลงแล้วอารมณ์ดีหรือเปล่า หรือบางบางคนแค่ขอเวลานอกในการแบบเดินไปซื้อกาแฟซะหน่อยแล้วกลับมาอารมณ์ก็จะดีละนะคะ หรือว่าคุณเป็นสายเขียนนะคะก็เขียนออกมา แล้วก็มันจะทำให้อารมณ์ของคุณดีขึ้น เข้าที่เข้าทางขึ้น และตอนนี้สมองของเราก็น่าจะพร้อมที่จะออกเดินทางหาความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆแล้วนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะที่เขาก็แนะนำมาเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือการใช้ six thinking hats นะคะ ก็คือการลองเปลี่ยนหมวกของตัวเองดูนะคะ เขาก็จะมีอยู่หกหมวกด้วยกันนะคะ หกสี บางทีเนี่ยสิ่งที่เรามองสิ่งเดียวกันเนี่ย แต่พอเราเปลี่ยนบทบาทในการมองเนี่ย มันก็จะทำให้เราเห็นมุมที่มันแตกต่างขึ้นนะคะ อย่างหมวกขาวเนี่ยก็คือให้เราดูแค่ข้อเท็จจริงนะคะ เช่นนี่คือก้อนหินนะคะ อันนี้ก็อ่ะเราก็รู้อยู่แล้วมันคือก้อนหิน แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุม เช่นเราสวมหมวกสีดำนะคะ ก้อนหินเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดสิ่งที่ผิดพลาดอะไรได้มากๆได้บ้างนะคะ เช่นการที่ก้อนหินสามารถที่จะไปปาแล้วกระจกแตกได้ไหมนะคะ หรือว่าการที่เราเปลี่ยนหมวกเป็นหมวกสีเขียว แล้วก็ดูว่าเฮ้ยก้อนหินเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ หรือมีออปชันอะไร หรือว่าเราสามารถสร้างสรรค์ไอเดียอะไรใหม่ๆได้จากก้อนหินก้อนนี้ได้หรือเปล่านะคะ การที่เราลองสวมหมวกหลายๆใบ เป็นผู้ชมหลายๆคน มันก็จะทำให้เราได้เห็นมุมมองที่แตกต่างออกไป มันเหมือนเราได้สลับบทบาทของตัวเองนะคะ ในบางที บางทีเวลาที่เราคิดโปรเจกต์หรือคิดธุรกิจอะไรมาบางอย่างเนี่ย เรามักจะหลงรักไอเดียหรือหลงรักธุรกิจของเราเสมอ ทีนี้พอเวลาที่เราหลงรักมันมากๆ เราก็มักจะไม่เห็นข้อเสียของมันนะคะ ทีนี้พอรักมากๆ อาจจะมีแค่เราก็ได้ที่รู้สึกรักมัน แต่ลูกค้าของเราไม่ได้รู้สึกรักในสินค้าและบริการนี้เลยสักนิดเดียวนะคะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า เอ้ย เราถ้าเราเป็นลูกค้าแล้วมาใช้บริการเราจะรู้สึกยังไงนะคะ มองด้วยใจเป็นกลาง เราก็อาจจะเห็นมุมที่สามารถที่จะไปพัฒนาต่อได้ หรือมุมที่เราคิดว่า เฮ้ย เราสามารถทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้อีก จากการที่เราแค่ลองเปลี่ยนบทบาทของตัวเองนะคะ หมวกก็เหมือนบทบาทที่เรามองเข้ามาในสินค้าและบริการหรือว่าโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่นะคะ แล้วมันก็จะได้เห็นในมุมมองที่มันแตกต่างออกไป แล้วเราก็สามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งเดียวกันเนี้ยจากก้อนหิน อาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้ก็ได้ จากก้อนหินก้อนเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่แบบเออน่าสนใจนะคะ แต่ถ้าเราสิ้นไร้ไม้ตอกจริงๆ บางทีการขอ feedback หรือว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องที่แย่นะคะ อย่างใน process ของ Design Thinking เนี่ย มันจะมีอันนึงที่เรียกว่า empathize นั่นก็คือการแบบไปรู้สึกไปเข้าใจลูกค้า ไปเข้าใจไปรู้สึกผู้ฟังหรือผู้ชมของเราว่าเฮ้ยเขาเขาฟังแล้วเขาใช้บริการแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเวลาที่คิดอะไรไม่ออก หรือว่าตันแล้วไม่รู้จะแบบเฮ้ยไปพัฒนาสินค้าและบริการของเรายังไงให้มันดีขึ้นเนี่ย เอมักจะเลือกที่จะออกไปหาลูกค้าของตัวเองนะคะ ออกไปพูดคุยกับเขา ออกไปรับรู้ปัญหา ออกไปแบบตอนนี้เทรนด์กับธุรกิจของพี่เป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์ธุรกิจในปัจจุบันพี่มองยังไงนะคะ ลูกค้าเนี่ยก็มักจะรู้เกี่ยวกับธุรกิจของตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ บางทีเนี่ยเราก็ได้ไปเข้าใจเขาว่าอ๋อในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะ drop ลงไปหน่อยนะยอดขาย แต่ว่ามันก็จะดีขึ้นในอีก สองสาม เดือนข้างหน้า อันเนื่องจากเหตุผลอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งการที่ไปคุยเนี่ยมันก็ทำให้เข้าใจสถานการณ์ละ แล้วเราก็สามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เราแบบตอนแรกเราคาดไม่ถึง มันก็เลยทำให้เราคาดถึงแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะปรับปรุงบริการของเรา ก็อย่าคิดเองเออเองนะคะ ลองไปขอ feedback ของลูกค้าของเราดูว่าเอ้ยใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ มองอย่างเป็นกลาง มองว่าเนี่ยเขากำลังพูดถึงสินค้าและบริการของเราอยู่ หรือว่าเขากำลังพูดถึงสิ่งที่เราพูดถึงอยู่ ไม่ใช่เขาไม่ได้วิจารณ์ตัวเรานะ นะคะ อันนี้มันก็จะทำให้เราอะได้ไอเดียใหม่ๆกลับมานะคะ ซึ่งในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เอมคุยกับลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองในการวิธีการพูด วิธีการเข้าใจ หรือว่าบางทีลูกค้าเนี่ยก็แนะนำนะคะ มีไอเดียใหม่ๆ แล้วก็มาแนะนำเราว่า เฮ้ย ทำไมไม่ลองทำอันนี้ล่ะ ทำอันนี้น่าจะดีนะ เพราะว่าเพื่อนพี่ก็มีปัญหานี้เหมือนกันนะคะ มันก็เลยทำให้เราได้ต่อยอดความคิดของเราจากการที่เราไปขอ feedback ไปคุยหรือไปขอความช่วยเหลือจากลูกค้าของเราเองนะคะ หรือว่าจากผู้เชี่ยวชาญที่เราคิดว่า อืม พี่เขาน่าจะช่วยเราได้ และเรา comfortable ที่จะคุยกับเขานะคะ อีกข้อหนึ่งซึ่งเอ็มจริงๆเอ็มก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนะคะว่าเออเราสามารถทำสิ่งนี้ได้ นั่นก็คือการที่ลองเลือกไอเดียที่เราคิดว่ามันห่วยๆมันกากมันแบบไร้ประโยชน์ แล้วก็ลองเอาไอเดียเนี้ยค่ะมาคิดดูสิว่าสิ่งดีจากไอเดียกากๆของเราที่มันไม่ได้ถูกเลือกเนี่ยมันมีสิ่งดีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เอ็มคิดว่ามันเป็น exercise ที่ทำให้เรา พยายามเห็นมุมดีจาก สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีนะคะ อันเนี้ยมันอาจจะทำให้เราได้เห็นมุมมองที่ต่างออกไป แล้วก็ inspire เรา เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่ได้แย่ทั้งหมดก็ได้นะ เพราะมันยังมีมุมดีอยู่ และมุมดีเนี้ยสามารถไปต่อยอดอะไรได้บ้างนะคะ การมองมุมกลับอย่างเงี้ย จะทำให้เราได้มุมมองใหม่ๆ แล้วก็เกิดความคิดที่มันค่อนข้างจะสดใหม่มากยิ่งขึ้น นะคะ อันนี้เอ็มก็เลือกมาในข้อที่ตัวเองชอบนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังบอกว่า เฮ้ย จริงๆมันมีไอเดียสำหรับการที่จะทำให้กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์อะไรของเราใหม่ๆนะคะ อย่างเวลาเราโตขึ้นมาเนี่ย บางทีเราอาจจะหลงลืมไปว่าจริงๆการเล่นเนี่ยนะคะ การเล่นสนุกเนี่ย มันทำให้เราแบบ ได้มุมมองอะไรที่เออใหม่ๆ เฮ้ยหลงลืมไปแล้วว่าเคยสนุก หลงลืมไปแล้วว่าเอ้ยเคยทำสิ่งนี้แล้วชอบนะคะ ลองหาสิ่งที่เราเล่นแล้วเราสนุก นะคะ อาจจะแบบย้อนกลับไปในช่วงที่เราแบบ เล่นวิดีโอเกม หรือว่า เราเคยออกกำลังกายเช่นเล่นสเก็ต เซิร์ฟสเก็ตก็แบบฮิตมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็อาจจะทำให้แบบ เออเราได้เล่นสนุก แล้วก็ได้หวนระลึกความหลัง หรือว่าบางทีก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่จากการเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยมันไม่ได้เสียเวลานะคะ แต่มันอาจจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้น การเดินเล่นเราก็พูดไปแล้วนะคะ บางทีแบบทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนเย็นออกไปเดินเล่นนะคะ ในพื้นที่ส่วนกลางของคอนโด หรือว่าออกไปเดินเล่นในสวนของหมู่บ้านนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราได้มอง เอ้ย บ้านนี้เขาต่อเติมอันนี้ เออ อันนี้ไอเดียดีนะ เราเอากลับมาใช้กับบ้านเรามั่งดีกว่า เฮ้ย หรือว่ามุมสวนตรงนี้แบบ เฮ้ย มันดีนะ มันพักผ่อนหย่อนใจนะคะ การเดินเล่นเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มี time ก็คือการให้เวลากับตัวเอง บางทีเราก็ เดินไปแล้วอาจจะคิดอะไรเพลินๆ แล้วอาจจะได้ไอเดียอะไรดีๆก็ได้นะคะ หรือว่าการที่เราพยายามที่จะฝึกนะคะ หรือว่า exercise ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองจากการที่แบบ เอ้ย เราเห็นกระเบื้องโมเสกนี้ เราเห็นแบบเป็นรูปอะไรนะคะ หรือตอนเด็กๆเราเคยแบบเห็นว่า เฮ้ย ก้อนเมฆอันเนี้ยเราลองจินตนาการว่ามันเป็นรูปอะไร เป็นรูปหมาหรอ อันนั้นคือช้างหรือเปล่านะคะ ลองเล่นกับเพื่อนดู หรือว่าเล่นกับคนใกล้ๆตัว หรือคนในครอบครัวดู อันนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ มันเหมือนทำให้เราได้ เออ เปลี่ยนมุมมองจากแค่เรามองที่จอมองที่กระดาษที่เราเขียนบ่อยๆ ลองออกไปมองท้องฟ้าดูนะคะ เราอาจจะเห็น pattern อะไรบางอย่าง แล้วก็อาจจะ inspire เราให้แบบ เฮ้ย มันสามารถเป็นสิ่งนี้ได้นะ อะไรแบบนี้นะคะ การลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน อันนี้ก็ เอ็มคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ work นะ อ่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ อืม ก็ดูธรรมดา แต่ว่าบางทีเวลาที่เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆดูที่เราแบบไม่เคยทำ บางทีเราอาจจะค้นพบศักยภาพของตัวเองบางอย่างที่ เอ้ย เราก็ไม่เคยรู้เลยว่า เฮ้ย เราทำได้ เราทำได้ดีด้วยนะคะ หรือว่าการลองออกนอกเส้นทางดูบ้างนะคะ ไปในเส้นทางใหม่ๆที่แบบ เฮ้ย เราไม่เคยไป บางทีเราอาจจะตกใจก็ได้ว่า โห นี่ฉันไปอ้อมมาตั้งไกลจริงๆแล้วมันมีที่ที่ใกล้กว่านั้น แล้วแถมก็สะดวกกว่านั้น แถมมีร้านข้าวดีๆ ร้านอร่อยแถวๆนั้นด้วยนะคะ อีกอันนึงนะคะ อีกกิจกรรมนึง ซึ่งเอ็มรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ เฮ้ย ดีนะ แล้วก็เรามักจะหลงลืมไป แล้วก็มักจะไม่ได้ฝึกฝนมัน นั่นก็คือ creative exercise นั่นเองนะคะ เอ็มเคยไปเวิร์กช็อปกับคุณคิวต่ำนะคะ เพจคิวต่ำ เขาก็บอกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถมองสิ่งรอบตัว แล้วก็คิดให้มันสร้างสรรค์ได้นะคะ ด้วยการให้โจทย์ตัวเอง ได้ฝึกคิด เช่นสมมติว่าเราดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะ แล้วก็ให้ลองย้อนถามตัวเองว่า ถ้าเป็นเรานะคะ เราเป็น director นะคะ เราเป็นแบบผู้กำกับเรื่องนี้เนี่ย จากการที่เราฟังเนื้อเพลง ฟังเพลงนี้แล้วเนี่ย ถ้าในมุมมองของเราเนี่ย เราจะทำมิวสิกวิดีโอออกมาเป็นแบบไหนนะคะ หรือว่าการที่เราดูซีรีส์หรือดูหนังอะไรบางเรื่องเนี่ย เราจะทำยังไงให้มันน่าสนใจ น่าตื่นเต้นได้กว่านี้ไหม เช่นการแบบ twist ตอนจบ หรือ twist จุดเริ่มต้น แล้วก็กลับ ปลายเรื่องนะคะ ตอนจบของเรื่องให้มาเริ่มต้น อะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนให้เราได้ลองฝึกคิดดู ซึ่งอันนี้เอ็มว่ามันดีมากๆเลยนะคะ เหมือนการให้โจทย์ตัวเอง เหมือน เหมือนฝึกคิดเลข แต่อันนี้คือการฝึกความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง หรือว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนขวดน้ำขวดหนึ่งเป็นอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้เราเคยทำตอนเด็กๆนะคะ เหมือนแบบคุณครูก็จะให้โจทย์มาแล้วก็ทำตามนั้น อันนี้กลับกันเมื่อเราโตแล้วเนี่ย เราก็ลองให้โจทย์กับตัวเองดูบ้างนะคะว่า เฮ้ย มันมีแบบ มีอะไรที่เราสามารถที่จะคิดให้มันแตกต่างได้จากนี้อีกไหม นะคะ อย่างผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่เรารู้สึกว่า โอ้โห กราบขอบคุณนะคะ คนที่คิดค้น อย่างเรื่องใกล้ๆตัวอย่างเช่นของกินอย่างเงี้ยนะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ Croffle นะคะ ก็คือครัวซองบวกวาฟเฟิลนะคะ อันนี้เป็นขนมแบบสุดโปรดของเอมเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคิดได้ยังไงนะคะ เอาครัวซองนะคะมา cross กับวาฟเฟิลแล้วมันก็แบบมันให้ความรู้สึกของวาฟเฟิลแต่ว่ายังมีเนื้อสัมผัสที่เป็นครัวซองอยู่ ซึ่งมันอร่อยล้ำแล้วก็อ้วนล้ำมากๆเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ก็ต้องขอบคุณคนคิดจริงๆนะคะ หรือว่าอย่างเรื่องของกินใกล้ตัวอีกอันนึงก็คือโครนัท ก็คือครัวซองนะคะ cross กับโดนัท คือเวลาที่เราแบบเวลาที่เราคิดอะไรไม่ออก ลองเอาอะไรที่มันแบบอาจจะใกล้ๆกันมา cross กันดูว่ามันสามารถเป็นอะไรได้บ้างนะคะ หรือว่าอะไรที่แบบมันไม่น่าจะเข้ากันได้เลยอ่ะ มันอาจจะเข้ากันก็ได้ เช่นแบบไอติมกับมะม่วงน้ำปลาหวานอะไรประมาณนี้นะคะ คือถ้าคิดเรื่องอะไรสร้างสรรค์นี้มักจะเป็นของกินเสมอตามสไตล์เด็กอ้วนนะคะ ก็ ก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยบางทีถ้าเรารู้สึกว่าเราคิดอะไรไม่ออกอะลองหาสิ่งใกล้ๆกันมา cross กัน หรือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าเข้าอ่ะ มันไม่น่าได้อ่ะ แต่พอลองแล้วมันอาจจะได้อยู่ มันโอเค มันผ่านนะคะ อาจจะเริ่มจากสิ่งใกล้ๆตัวของเราก็ได้ พอเราฝึกมันทุกวันอ่ะ เราก็สามารถที่จะมอง เราสามารถที่จะ cross มัน หรือว่าเห็นในมุมต่าง เห็นในมุมใหม่ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นสายที่แบบเออชอบดูหนัง บางทีหนังไซไฟหรือหนังแฟนตาซีอาจจะไม่ใช่ทางของคุณ แต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะดูแล้วก็มันทำให้เราแบบเกิด inspiration อะไรบางอย่างได้ ก็คุ้มที่จะลองนะคะ อันนี้ก็เอ็มเป็นไม่ใช่สายหนังที่เป็นแบบไซไฟหรือแฟนตาซีเลยนะคะ แต่ก็คิดว่าเออการที่เราได้ไปดูหนังที่มันค่อนข้างจะแฟนตาซีแล้วก็เกินจริงไปบ้างเนี่ย บางทีมันอาจจะสนุก แล้วอาจจะได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่ากลับมาที่เรื่องใกล้ๆตัวดูบ้างนะคะ อย่างเช่นเขาบอกว่าถ้าเราคิดอะไรไม่ออกหรือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความคิดสร้างสรรค์อะไรเนี่ย ให้ลองไปเล่นกับเด็กๆดูนะคะ ใครมีลูกเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะคะ มีของเล่นของตัวเองลองไปสังเกตวิธีการเล่นของลูกนะคะ หรือใครไม่มีลูกลองไปสังเกตวิธีการเล่นของหลานตัวเล็กๆดูนะคะ วิธีการเล่นของเขาเนี่ยมันเหมือนมีจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด เขาจะไม่มีกรอบในการแบบคิดของเขานะคะ เขาจะจินตนาการไปเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่า เอ้ย อันเนี้ยมันเป็นแบบนี้นะ มันแค่ไม้ธรรมดา แต่เขาสามารถจินตนาการได้ว่านี่คือเจ้าชายกำลังขี่ม้าอยู่ แบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราเหมือนปลดล็อกกรอบความคิด แล้วก็อะไรก็เป็นไปได้ จากมุมมองของเด็กๆนะคะ หรือว่าถ้าใครที่มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย อาจจะลองไปคุยนะคะ ให้ท่านลองเล่าดูสิว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาท่านมีอะไรบ้างนะคะ เราอาจจะได้เรียนรู้จากการที่ย้อนกลับไปในอดีต แล้วก็เฮ้ย เออ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ แล้วก็อยากจะนำกลับมานะคะ มันก็จะเป็นของ วินเทจ ที่เอากลับมาทำใหม่ในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนไอเดียที่เขาลองแบบให้เราลองฝึก ลองหาสิ่งที่เราชอบ เพื่อที่เราจะได้แบบ build up ตัว creativity ของเรานั่นเองนะคะ ก็หวังว่าไอเดียเหล่านี้นะคะ ก็คุณผู้ฟังของ Keep Me Busy ก็น่าจะ connecting the dot ได้ว่า เอ้ย ถ้าเราลองทำแบบนี้ดูซิ เออ อันนี้ work หรือไม่ work นะคะ หรือว่าคุณผู้ฟังคนไหนที่มีไอเดียที่แบบ เออ เราลองทำแล้วมัน work นะ หรือว่าอาจจะแบบแตกต่างจากสิ่งที่เอมเล่าให้ฟังนะคะ ก็มาแบ่งปันกันได้นะคะ เอมก็อยากจะรู้ว่า เฮ้ย คนอื่นที่เวลาที่เขาพยายามจะหาความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเนี่ย เขามีวิธีการทำยังไงกันบ้างนะคะ ก็สามารถมาพูดคุยนะคะกันได้ในเพจของ Keep Me Busy นะคะ หรือว่าใน Blockdit ของ The Infinity นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะฟังเรื่องอะไรใหม่ๆ ก็ลองมาบอกกันได้ คอมเมนต์กันได้นะคะ อี พี นี้ก็ลาไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังของ Keep Me Busy แล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ